โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมมา เหมือนเดิมช่อง Pp biker หลังจากที่ไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงหน้าฝนนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันให้เรียบร้อยวันนี้ผมก็จะมี คอนเทนต์ แจก หน้ากากอนามัยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยเดี๋ยวเราจะไปแจกหน้ากาก อนามัยกันนะครับช่วงนี้ก็โควิด -19 ก็ยัง ระบาดอยู่นั่นแหละนะ เราต้องช่วยกันดูแล รักษาสุขภาพอะไรประมาณนี้ วันนี้ก็อยู่กับผม กับ ฟีโน่สถุนหมาฟีโน่หน้าของเรา เขียนแบบชิวๆ ถอกกันแบบเบาๆนะวันนี้ เมื่อกี้นี่ฝนตก กะจะออกตั้งแต่ บ่ายสองบ่ายสามแล้วนี่กี่โมงแล้วน่าจะเป็นเวลา4 โมงกว่าเกือบ5 โมงแล้ว ช่วงเมื่อกี้ก็ฝนตกนะ โอเคเดี๋ยวเราไปแจกหน้ากากกันเลยนะครับ let's go นี่เจอแล้วเหยื่อแรก พี่ครับสวัสดีครับ พอดีผมมาแจกหน้ากากอนามัยอ่ะพี่ มาพี่หาเนี่ย พี่แจกหน้ากากอนามัยครับ พี่ ครับขอบคุณมากครับครับ ครับ ไป let's go ต่อ โอ้ยไอ้สัสไปไม่ได้เว้ย แจกให้คุณลุงคุณป้านะ ก็โควิด -19 ก็ช่วยกันดูแล รักษาสุขภาพด้วยนะพี่น้องทุกคนชาวไทยคนที่รัก ทุกคน เฮ้ยไปไหน ไอ้น้อง จอดรถก่อนแป๊บนึง ไปไหนอะ ไปไหน
กลับบ้านครับ
เดี๋ยวพี่แจก
เฮ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
โอเคขับรถได้ดีนะโอเค ไป นี่ไงอยู่ในนั้นไง
อะไรครับ
นะสติ๊กเกอร์อยู่ในนั้นไง
ทำไมผมไม่มีอ่ะ
เอาไม่มีเหรอ เอาไปเปลี่ยน
ขอบคุณพี่
โอเค
ยูทูบไหมพี่เดี๋ยวไปติดตามให้
โอเค เฮ้ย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  ยกล้อด้วย เขาไปยอเอ้ยพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวช่องก็โดนแบนหรอก ไอ้กวดเอ้ย น้ำมันเราก็จะหมดคือเมื่อกี้ลืมเติมน้ำมัน นี่น้องนักศึกษาคนนี้ นี่เดี๋ยวก่อนเนาะ น้องครับ พี่มาแจกหน้ากากอนามัยครับ ครับขอบคุณมากครับครับ นี่แจกไปแล้วหนึ่ง ไป ไปโก้ต่อเลย นี่น้องนักเรียน น้องไปไหนครับเนี่ย ไปไหน
ไปสนามกีฬา
เดี๋ยวพี่แจกหน้ากากอนามัยให้ โอเค โอเคเป็นนักกีฬาเหรอ โหสุดยอดเว้ยอนาคตไกลๆเว้ย เล่นอะไรเล่นอะไร โหสุดยอดสุดยอด เฮ้ยอนาคตของชาตินะเยาวชนเยาวชน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไป EP หน้าก็จะมีมาแจก หน้ากากอนามัยเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะเพราะว่าอนามัยหน้ากากอนามัยคือมีเยอะนะน่าจะ1,000 กว่าชิ้นนั่นแหละคือ สติกเกอร์เราหมดก่อนไงเราใช้สติกเกอร์เก่าเดี๋ยวเราก็ไปสั่งตัดใหม่เดี๋ยวเราก็จะไปมาทำใหม่แหละโอเคไว้เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย